เนส อุ้ย <laughs> ไอ้แค่พริก เอออันนี้มันก็ไม่คว่ำ อ๋อนี่ไงต้องพายแบบนี้
ฝากกดติดตามน้องเนสพาเที่ยวด้วยนะครับ
นี่น้องเนสมาเที่ยวชะอำนะคะ ที่นิรันดร์รีสอร์ท ที่พักก็ที่พักเยอะมาก มีสระว่ายน้ำ อ่ะบ๊ายบาย โชว์มือ ชูสามนิ้ว
ไปแบบไม่ได้
<laughs> โอ้เก่งมากเลย ว้าว อันนี้นี่นั่งดีๆ เนส ที่พักก็เยอะนะคะ อันนี้เป็นที่พักแบบครอบครัว แต่ว่าเต็มทุกห้องวันนี้ น้องเนยชอบมาก อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ให้น้องเนทด้วย น้องเนทชอบมากเลยครับ น้องเนท น้องเนทโชว์ ยกมือ
กินได้บ้าบอปะล่ะ
แค่ เคมาหนึ่งตัว <laughs> ไอ้เข้พลิก ไอ้เข้กำลังพลิกคว่ำ เดี๋ยวจะขึ้นละ ฮะ อะไรนะ มันขึ้นไม่ได้สักที มันต้องขึ้นยังไงอะ ฮะ ต้องอ๋อต้องนอน อันนี้ก็จะพลิกคว่ำอีก <laughs> ต้องนอนเหรอ เด็กผู้ชายอย่างนั้นได้ไหม เอออันนี้มันก็ไม่คว่ำนี่ อ๋อนี่ไงต้องพายแบบนี้ <laughs> ทำไมมันคว่ำวะ เออ อืม ไอเคไปแล้วครับไอเคไปแล้ว